สวัสดีครับชาว ILove Openworlds นะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กันในเกม Far Cry 6 เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเอาพิกัดปืนบอกอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นพิกัดปืนที่หลายคนอยากจะทราบนะครับผม และเป็นปืนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ นะ แต่วันนี้ผมไปรวบรวมมาให้แล้วนะครับ ปืนอันแรกเลยนะครับก็คือปืนAR นะครับ เป็นAR ขาวนะครับผม แล้วก็2ดาว แต่มีรูให้แต่งเยอะมากนะครับ ก็ม็อดกันสนุกเลยนะครับผม ก็วิธีที่จะไปเอานะครับ ให้เรามาที่ค่าย นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่ายเรานะครับ ที่เป็นค่ายของเลเจนด์นะฮะ และจะมีภารกิจเป็นรูปเพชรอยู่ใกล้ๆครับ ยอดเขาครับ ปราติโอตัสนะครับผม แต่นะครับ เรามาถึงแล้วนะ เราอย่าเพิ่งไปเลยนะครับผม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะครับผม ให้คุณนะครับ ไปเอาฮอเล็กมาก่อน นะ นะครับ ไปเอาฮอเล็กตรงที่จอดฮอครับในค่าย แล้วคุณก็ขับมานะครับ มาจอดตรงเพชรนะครับ มาจอดที่ตำแหน่งเพชรนะครับ พอขับฮอจอดแล้วนะครับ ให้มาดูที่กล่องสีแดงนะครับ มันจะมี quest ให้เราขึ้นอยู่นะครับ จากนั้นนะครับ
Your mouth is huge.
อย่าช้าทีครับคุณก็ ให้อาหารนกไปครับ แล้วนกครับ มันจะพาเราบินนะครับ บินไปแบบเรื่อยเปื่อยเลยครับ เราก็ตามมันไปนะครับ ถ้ามันลงตรงไหนนะครับ เราก็ให้อาหารมันครับ ตามไปเรื่อยๆให้อาหารเรื่อยๆครับจนมาถึง ตรงบริเวณที่มันเป็นแบบเกาะๆครับ นี่จะเป็นที่สุดท้ายนะครับ ให้อาหารมันอีกทีครับมันจะเอากุญแจใส่ให้เรานะ ครับแล้วเราจะได้
You just sneak a key in my pocket, or are you happy to see me?
มาเปิด กล่องนะครับ ซึ่งจะมีข้างในครับก็เป็น อันเสร็จนะครับของกระบอกแรก
Okay, Danny, you are talking to a bird.
กระบอกที่2ครับผมให้มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ นี่นะครับในโลซาเนียนะครับ นี่ครับ แล้วก็มันอยู่ตรงนี้นะครับ ของเถื่อนยารามาแล้วเปิดครับ คราวนี้คุณจะได้ submachine gun นะครับ2ดาว รอยต่อของศตวรรษเป็นปืนทองนะ ก็เพิ่มความเร็วในการ reload นะครับแล้วก็ ยิงศัตรูที่มีชีวิตต่ำพลังชีวิตต่ำจะแรงขึ้นนะครับ นี่ โอเคกระบอกถัดไปครับ อันนี้เป็นขุมทรัพย์อีกแล้วนะครับ ก็ให้มาที่พิกัดนี้ครับนี่พิกัดเพชรตรงนี้นะครับ ในโลซาเนียเหมือนกันนะครับ ก็อ่านครับแล้วก็ จากนั้นครับก็ปีนเขาไป ครับ
Pequeño would have given him a worse fate.
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
Almost there.
มีบางจุดอาจจะต้องระเบิดถ้ำเพื่อเปิดทางนะครับ ไม่ใช่สิระเบิดหินเพื่อเปิดทางนะครับ
Look out! Falling rock, Roma! Natural disaster! Oh. Might have been rest in peace, soldado.
จากนั้นครับ คุณจะได้ครับของเยอะแยะเลยนะครับ จะได้นะครับ M16A1 นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ได้นะครับ ตินปืน2อัน ได้ตัวประสานซูมิโม่2อันนะครับ นี่ครับ M16A1 กระบอกต่อไปครับ อันนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ให้คุณนะครับมายึดฐานนะครับ ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเอาปืนนะครับผมมันจะมีช่องลับลงมาตามทางเรื่อยๆครับมาเอาปืน นะครับ ฐานก็อยู่ในโรซาเนียเหมือนกันนะครับนี่ดูตำแหน่งที่ mark เนี่ยครับ นะครับ จากนั้นนะครับยึดฐานเสร็จมันจะมีห้องลับนะครับคุณตามห้องลับมาเรื่อยๆนะครับคุณจะเจอนะครับผม แล้วก็จะได้ปืนนะครับ Streamline Modern นะครับ Streamline Modern นะครับผม กระบอกต่อไปครับ ให้มาที่เกาะนะครับ แล้วก็หาทางขึ้นนะครับมันอยู่หลังๆหน่อยกระโดดกระโดดนะครับแล้วขึ้นมาได้ นะครับหรือเอาฮอมาจอดก็ได้นะ แต่อันนี้ที่ผมมาผมยังไม่ได้เคลียร์ปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับก็นี่มาใต้บันไดครับ นะครับแล้วคุณจะได้ปืนพกนะครับเอลฟอเรนเซ่นะครับผม นี่อยู่ตรงนี้ครับผม เอาละครับอีกกระบอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชักไบนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ในฐานที่เรายึดเหมือนกันนะครับ นี่ครับมีชักไบอยู่ในนี้ครับผม ที่ทุ่งราบราเฮนะครับนี่มาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูปืนกันนะครับ ชาร์กไบเนี่ยเพิ่มขนาดแมกกาซีนนะครับแล้วก็ เพิ่มความเย็นในตัวเก็บเสียงนะครับผม นี่แล้วก็มียิงตัวมี red dot มีเก็บเสียงให้นะครับ ก็เป็นไรเฟิล2ดาวนะ ครับกระบอกต่อไปครับอยู่ในเมืองหลวงครับผม อยู่ในนะครับก็ไปครับ
It's my dog.
แล้วก็เข้าไปในห้องนี่นะครับ จะได้ปืนพกนะครับสปีโตราสปอริว่าครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะปืนนี้เป็นยังไงนี่4ดาวเลยนะครับผม ก็ ยิงแล้วนะครับเป็นระเบิดนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในตอนเล็งยิงนะครับผม นี่นะครับแต่ มันไม่เก็บเสียงนะครับผม <laughs> ก็เลือกเอานะครับผมมันสายเก็บเสียงนะครับผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ
I love that.
โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตำแหน่งปืนที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชอบกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ